ก็สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับ กลับมาพบกับ Jojoe Distortion นะครับ วันนี้นะครับเรามี พระหลวงพ่อพัฒน์นะครับ รุ่นเสือหัวขาดนะ หลวงพ่อพัฒน์รุ่นเสือหัวขาดมาให้ชมกันนะครับ ก็เนื้อนี้จะเป็นเนื้อ Black rhodium นะครับผม Black rhodium นะครับ ดูครับ น่าจะสร้าง 999 องค์นะครับ สร้างน้อยมากนะครับ Black rhodium นะครับ โค้ด 19 นะ เสือหัวขาด Black rhodium โค้ด 19 บล็อกทองคำนะครับผม ดูครับ ดูความคมชัดนะครับ เหรียญนี้นะครับ ก็เป็นที่นิยมนะครับ เขาก็เล่นกันอยู่นะครับผม ยิ่งสองหลักยิ่งแพงนะ บล็อกทองคำยิ่งแพงนะครับ บางรุ่นบางองค์เนี่ย ตรงนี้เป็นเกล็ดงูเลยนะครับ เนี่ยครับ จะเป็นเกล็ดงูนะครับ อันนี้ก็จะหายาก อันนี้ตอกบอใบไม้นะ Black rhodium นะ Black rhodium หรือ Black rhodium นะครับผม บางอันก็จะตอกอซอซอก็จะหายากนะครับ น่าจะมีประมาณ 60 กว่าองค์นะครับผม ครับ องค์นี้นะครับ จะเป็นรุ่นเทพยักษ์นะครับ เสือหัวขาดนะ เดี๋ยวผมให้ชมนะ เห็นกันไหมครับ เทพยักษ์ เสือหัวขาดนะ ต่อโค้ด19นะ ดูครับ ยิงโค้ด19นะ ดูความสวยงามสิครับ เสือหัวขาดล่ามโซ่นะครับ Black rhodium นะครับ มีการตอกยันที่หูเหรียญข้างหลังนะครับผมจะให้ดูความสวยงามนะครับ ข้างล่างจะเป็นพัดนะครับ ดูครับ หน้าหลวงพ่อนะครับ ดูหูนะครับ ดูจีวร ดูจมูกนะครับ โดยรวมแล้วเหรียญนี้สวยนะครับ ขึ้นคอหรือว่าเลี่ยมทองสวยมากเลยนะครับ เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บนะ เป็นอีกรุ่นที่น่าเก็บเลยครับ บอกเลย รุ่นนี้นี่ตอนแรกเห็นเงียบๆสักพักหนึ่งค่อยๆขยับขึ้นมานะครับ ค่อยๆขยับขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม มีหลายเนื้อนะครับ มีหลายอย่างนะ ให้คุณพี่ไปท่านทุกท่านนะครับ ไปเลือกดูเอาเลยนะครับ แต่ผมจะเก็บแต่เนื้อบนๆนะครับ เป็นพวกเนื้อเงินนะครับ หรือว่าพวกเนื้อ Black rhodium แบบนี้นะครับ ขออภัยผมอาจจะติดเรียก Black rhodium นะครับผมบางคนเรียก Black rhodium เนาะแต่ผมชอบ เรียกเป็น Black rhodium นะ ดูนะครับ ความสวยเนี่ยความดำอะครับ ดูยันนะ ดูดิครับ ดูยันดูเสือนะครับ แล้วบางคนถามว่าบล็อกทองคำดูยังไงนะครับ รุ่นนี้ที่เห็นก็จะมีบล็อกทองคำกับบล็อกแตกเนี่ยนี่ที่ผมซูมอยู่เห็นขีดไหมครับ เห็นขีดไหมครับ ขีดเนี่ยแหละครับที่จะบอกว่าเป็นบล็อกทองคำนะครับเนี่ยครับ จะเห็นชัดเลยเพื่อนๆเห็นไหม ขีดตรงยันนี่นะครับข้างบนหัวอุนะครับเนี่ย จะเป็นบล็อกทองคำนะครับ ดูครับ เห็นชัดๆเลยนะครับแต่ว่าไฟมันส่องหน่อยนะ ดูดิครับ ขีดอย่างนี้นะครับบล็อกทองคำถ้าเป็นบล็อกแตกจะเป็นขีดตรงนี้นะครับจะมี2บล็อกบล็อกแตกกับบล็อกทองคำบล็อกแตกจะมีขีดเส้นๆนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เป็นบล็อกทองคำหายากนะ หายากเลยนะเลขสวยด้วย19นะครับ9หลังนะครับ9อยู่ข้างหลังนะ แต่คนเขาชอบเล่นกันนะครับถ้ามีเลข9มันจะถือว่าเราจะได้เดินก้าวหน้านะครับผม ดูครับ ดูความคมดูข้างๆอันนี้ผมเลี่ยมมาแล้วนะเจ้าของเก่าเขาเลี่ยมมานะครับผมไปปิดมาในกลุ่มนะ ดูครับ ผมบอกเลยว่ารุ่นนี้สวยมากและเนื้อ black rhodium เนี่ยสวยมากๆครับ จมูกร้อยนะดู ต้องรีบเก็บต้องรีบสะสมกันแล้วนะครับเพราะว่าตอนนี้ราคาก็ หลายๆองค์นะครับก็จะไปที่อยู่ที่ประมาณ 2,000 กว่าบาทแล้วนะครับผม 2,000 กว่าบาทแล้วนะจะแตะ 3,000 แล้วนะถ้าเลขสวยๆนะครับเป็นเลขตองนะครับ ตรงนี้ครับถ้าเลขตองหรือเลข9เลขเดี่ยวเลข1เลขเดี่ยวอะไรนะครับหลักเดียวกับเลขตองในราคายิ่งไปไกลนะครับผม อันนี้ของผมเป็นเลข2หลัก19นะ ถ้าเป็นเลข3หลัก แล้วเป็นเลขที่ไม่เรียงเป็นเลขธรรมดานะครับผม ราคาจะอยู่ที่พันต้นๆนะครับผม พันต้นๆนะ ให้ทุกคนลองไปดูได้นะครับหรือว่าสนใจสอบถามผมมาได้นะครับต้องการให้ผมจัดหาให้หรือว่าต้องการซื้อหรือว่าแบ่งจากผมก็บอกได้นะครับผม หรือเพื่อนๆคนไหนมีสวยๆดีๆนะครับแบ่งไม่แรงก็ส่งมาให้ผมดูได้นะ ถ้าสวยๆเลขสวยๆแรงๆถ้าผมถูกใจผมก็ปิดได้นะครับผม ส่งมาได้นะครับดูครับ ดูความคมชัดของท่าน ห้อยแล้วสวยเลยครับดูครับ ถ้าห้อยคอนี่ไม่อายใครเลยนะครับ แนะนำให้เก็บเป็นเนื้อบนๆนะ แนะนำให้เก็บเป็นเนื้อบนๆนะเช่นเงิน Black rhodium อะไรอย่างเงี้ยครับพวกนวะอะไรต่างๆถ้าใครไม่มีตังก็เก็บเป็นทองแดงได้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเนื้ออื่นก็ได้นะครับสำหรับคนที่มีงบน้อยนะพุทธคุณเหมือนกันนะครับผม แต่ผมอยากให้เก็บนะครับ เนื้อบนๆไว้ดีกว่าเพราะว่าเวลาราคาขึ้นนะครับเวลาพระราคาขึ้นเนี่ย มันจะเห็นเลยนะครับว่าสมมุติองค์นี้อยู่ที่ 2,000 องค์นี้อยู่ที่ 2,000 แล้วท่านมีตังอยู่ 1,000 ท่านไปเล่น องค์ที่ราคาถูกๆอย่างเงี้ยครับ วันหนึ่งพระราคาขึ้นเนี่ย 1,000 ของท่านก็ขึ้นมานิดเดียวครับพี่ แต่ถ้าเป็น 2,000 ล่ะครับ มันจะขึ้นเยอะเลยนะครับผม มันจะขึ้นเยอะเลยนะครับ เนี่ยบล็อกทองคำเห็นไหมครับที่ผมบอก ไฟผมมันจะสะท้อนหน่อยนะ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับนานๆจะมีมาทีนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ กำลังกลับบ้านไปเอาพระมาให้ทุกท่านได้ดูได้ชมนะครับผมก็จะมีทั้งหลวงพ่อพัดที่เป็นพระใหม่นะครับหลวงปู่แสนอะไรพวกนี้ครับผม หลวงปู่สอนะครับพระใหม่พระเก่าผมก็จะลงปนๆมานะครับ ปนๆมาให้เพื่อนๆชมกันดูนะครับ ว่าองค์ไหนราคาประมาณเท่าไหร่นะเพื่อนๆจะได้ตัดสินใจนะครับว่าจะเก็บหรือจะเช่าต่อหรือยังไงดีนะครับผม ก็สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับผม